เก็บตกสีสันจากการประชุมร่วมกันระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐและประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซีย พบ B two Bomber บินโชว์เหนือท้องฟ้ารัฐ阿แลสกานอกเหนือจากการพบกันครั้งประวัติศาสตร์ระหว่างทรัมป์และปูตินแล้ว อีกหนึ่งไฮไลท์ที่เกิดขึ้นคือกองทัพอากาศสหรัฐนำเครื่องบินทิ้งระเบิด B two Bomber และเครื่องบินรบ เอฟ ยี่สิบสอง บินโชว์เหนือศีรษะของทรัมป์และปูติน ที่ฐานทัพร่วมเอลเมนดอฟริชาร์ดสันใกล้กับเมืองแองเคอเรจในรัฐ阿แลสกา ซึ่งเบื้องล่าง B two Bomber และ เอฟ ยี่สิบสอง ที่กำลังบินโชว์อย่างอลังการ เป็นช่วงเวลาที่ทรัมป์กำลังต้อนรับปูติน และทั้งสองได้ร่วมเดินพรมแดงก่อนการประชุมสุดยอดสหรัฐรัสเซียจะเริ่มต้นขึ้น นอกจากนี้ยังมีการนำเครื่องบินรบ เอฟ ยี่สิบสอง อีก สี่ ลำจอดขนาบข้างสองฝั่งพรมแดนในช่วงเวลาที่ทรัมป์และปูตินเดินมาทักทายกันด้วยสำนักข่าว เอ พี รายงานว่าการปรากฏตัวของเครื่องบินรบเหล่านี้ระหว่างพิธีต้อนรับปูติน อาจเป็นเจตนาของทรัมป์เพื่อเตือนให้ผู้นำรัสเซียตระหนักถึงแสนยานุภาพทางทหารของสหรัฐสำหรับอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ถูกพูดถึงคือทรัมป์ได้เชิญให้ปูตินร่วมนั่งรถลีมูซีนหุ้มเกราะประจำตำแหน่งของประธานาธิบดีสหรัฐที่รู้จักในชื่อ The Beast และสามารถมองเห็นปูตินกำลังยิ้มกว้างได้อย่างชัดเจน แต่ผู้สื่อข่าว เอ็น บี ซี News รายงานว่าพบเห็นรถที่มีป้ายทะเบียนของรัสเซียอีกหนึ่งคันจอดรอที่ลานบิน จึงไม่ชัดเจนว่าในแผนแรกปูตินอาจแยกไปนั่งรถอีกคันหรือไม่ แต่ทรัมป์กลับชวนให้ปูตินมาร่วมนั่ง The Beast กับเขาในที่สุด